สวัสดีทุกคนกันด้วยครับผมเดี๋ยวผม Tanisorn นะครับและนี่คือ Portal สองแล้วนะครับผมมา ลุยกันต่อใน map ของ Community Chamber นะครับ เอ่อเฮียโอเค มา quick play เหมือนเดิมแล้วก็ top rate มา เอาอะไรก็เอามาเลยครับ ผมพร้อมเสมอ ฮะ Angry Test Part เจ็ด โดย Carrot Carrot อีกแล้ว <laughs> คนนี้แม่งมาทุกงานจริงๆเลยแหม่ โอ้ เฮ้ย
Oh, come on.
ฮะ
Come on, you guys. Oh, this is ridiculous. Nope, still can't see. Yeah, still not working.
ฮะ อยู่ไหนวะ
Can't see a thing. Yeah, I got it, didn't I? <laughs> Yeah. What?
อะไรวะ
Who said that? Yeah, yeah, I, uh...
เรื่องมึงเรื่องมึง
So what am I, uh, supposed to do here? No, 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 no!
เอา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  อะไรวะ
All right, check this out. Oh, come on.
เอาทำน้ำคำใส่ด้วยไอ้ห่า นี่
I tried. Best of luck.
อ๋อโอเคโอเคเออเราอันนี้ก่อน หันทิศทางนะหันทิศทางนะ ถ้าเราหันทิศทางไปโอเคหันทิศทาง เออเราต้องให้ไอ้น้ำขาวขุ่น <laughs> ไอ้น้ำขาวขุ่นกระเด็นไปโดนอะไรสักอย่างเดี๋ยวนะ ถ้ามันกระเด็นไปใกล้ๆที่มันแบบ พอโดนได้อยู่เดี๋ยวนะ อุ้ยอุ้ย เกือบแล้วกูเกือบแล้ว เออ ไม่ไม่อ๋อโอเครู้แล้วรู้แล้ว เดี๋ยวนะ อ่าโอเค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 อ่ะแล้วก็กระเด็นในนี้ก่อน กระเด็นใส่นี่ไปก่อนนะ เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่าโอเคนะฮะถึงละ เดี๋ยวได้ขออีกหน่อยขออีกหน่อยสูงสูงเลยสูงเลย โอ้โหมันติดไอ้นี่ โอเคนั่นแหละไปแล้วก็ไปกันเถอะนะฮะ <laughs> ปู้โอเคมาละ แล้วก็เอาเนี่ยผมแล้วก็นี่ให้มันสาดไป ขึ้นไป อืม โดนให้หมดโดนให้หมด ถ้าเหมือนแบบนั้นนะผมไต่ไปเรื่อยๆไต่กำแพงไปเรื่อยๆไม่ยากไม่ยาก โอเค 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 ขอ ขอสูงอีกหน่อย ขอสูงอีกหน่อยได้ป่าวะ เดี๋ยวมันสุดแล้ววะ อุ้ย ฮะ อ๋อ โอเค โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค มีน้ำขาวขุ่นอยู่ตรงนี้พอดี อืม โอเค โอเค ได้แล้วผมน่าจะได้ละ ไป อือหือ หน้ากูหักแล้วมั้งเนี่ยแม่ง
And we're back. Back and deadlier than ever. Now the broken turret's time to shine.
ตัวอะไร
Get ready for it.
ประตูอยู่นู่น โอเค เหมือนเป็นอะไรสักอย่าง ห้องทดลองเหรอ เอาอะไรวะนะ ระเบิด
No, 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 no.
เอาไปเด้งใส่กู เอาเอาเชเด้งใส่กูเฉย เชนี่ เชนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวมึงนะ เดี๋ยวมึงนะ เดี๋ยวนะ ลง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 อู้ เชโดนเฉยเลย ไม่จะฆ่ากู อะไรโง่ โอเค กูลงละลูกกูลงกัน <laughs> เชี่ยแม่งโดนเฉยเลยวะ อือหือ อือหือเกือบโดนกูอันนี้ อือนี่นี่นี่ อือหือ ไม่ได้แดกกูหรอกนี่ ต้องสูงหน่อยเดี๋ยว ตอนนี้ยิงไม่ถึงมั้งตอนนี้ อ่าสวย
You asked for this.
โอเคมันพอละโอ้โหกวนตีนะเหี้ยนี่ผมเจอกูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไร
Second time's a charm. Yeah, ha, ha.
อะไรมึง มีอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย ไอ้เชี่ยมันหลอกกูโอ้โห มาหลอกกู อืม แมปมึงกวนตีนมาก
You asked for this.
แม่งหลอกกูมันขึ้นมาข้างหลังนะฮะโอ เค
This is just getting embarrassing. Second time's a charm. Yeah, ah, ah.
นั่นไงมาข้างบนโดโหกูว่าโง่ไปเหอะเดี๋ยวมึงนะเดี๋ยวมึงนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมึงนะเดี๋ยวนะนี่นี่สะท้อนมาหน่อยดิไม่รู้โดนไหมต้องโดนบ้างแหละไม่ถึงเหรอเออโอเคโอเคงั้นต้องสะท้อนตรงนี้แหละสะท้อนตรงนี้แหละโอเคโอเคแล้วก็ไปสะท้อนโน้นเชี่ยวกูจะยิงกูให้ได้เลยเนี่ยเชี่ยมึงเก่งกันนักเหรอฮะฮะเป็นหุ่นแล้วมึงเก่งกันนักเหรอมึงลงมาเลยมึงอะอะไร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 ลงไปเจ้าแม่งจะเอากูให้ได้เลยหุ่นมึงเนี่ยเปิดวาร์ปกลับมาแล้วก็น้ำกระเด้งแนวเฉียงสวยโดนไหมโดนไหมเออไม่โดนโอเคเอาใหม่โอ้ยโดนโดนสวยโอ้ยเชี่ยโอเคได้แล้วได้แล้วเชี่ยจะฆ่ากูได้เลยหุ่นเฮียนี่มึงเก่งนะฮะเก่งนะเหรอฮะเก่งเหรอฮะเก่งได้เหรอมึงเก่งเหรอฮะ
Ah, great
อื ม
Watch and learn, everybody. Watch and learn.
ดีดแม่ง <laughs> โอเคแล้วต้องอุ๊ยอะไรข้างล่างอะฮะอุ้ยอะไรวะไม่จบกับกูอีกนะมึงอืมเอาโดนน้ำต้องสูงกว่านี้เต็มหน้ากูเลยเอออุ้ยเฉียหลบ cover ดิหลบ cover อุ้ยโอ้หลบได้มั้งมั้งโอ้หลบได้อยู่มั้งไอ้เชี่ยยังโดนอีกเหรอวะโอ้โหแบบเหี้ยอะไรวะ <laughs> คำถามแรกแบบเหี้ยอะไรเนี่ยเงาเหี้ยอะไรกูเล่นโอ้เดี๋ยววางถุงกาวตั้งสติแบบอืมเด้งไปเด้งไปอุ้ยหลบได้โอ้โดนไอ้เหี้ยมันยังย้อนตามกูอีกกับกูลงแม่งแล้วไอ้เชี่ยมันเกินไปละมันเกินไปละมาเนี่ยมันยิงมาเนี่ยไอ้เชี่ยไม่โดนอะไรวะสูงไม่พอหืม มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยมาหลุมนี้อ่ะอ่ะมามาอือหือไม่ถึงล่อล่อมันดีกว่าล่อมันยิงมาเออมุมนั้นแหละผมไม่โดนเลยเหรอเงาจริงอุ้ยแม่งโดนกูเดี๋ยวนะปุ๊บโดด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 โอ้ยไม่โดนอีกเหรอวะอุ้ยเชี่ยมันทำไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ยิงแม่งอยู่นั่นน่ะเออต้องให้น้ำมันกระเด็นอืมไม่รู้เข้าวาร์ปละอืมเออถ้ามันกระเด็นอะกระเด็นกระเด็นแล้วก็หล่นมาผมไม่ได้ไว้โอ้มันเอียงไปทางนู้นนี่ว่ะเออให้มันมาทางนี้ให้มันมาทางนี้เออหล่นหล่นไว้เฉียไกลเกินเดี๋ยวโอ้ยังเด้งมาใหม่อีกเหรอเออประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะแล้วก็มายิงมายิงมาไม่ถึงเหรอวะมันต้องเป็นแนวนอนสินะโอเคเอ้าฮะโอ้ยได้ได้ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวนะโอ้นั่น แหละเออ
Hurt me once, shame on me. Hurt me twice.
มานี่มานี่มานี่มึงกับกูต้องเจอซะหน่อยละอุ้ยเชี่ยเกือบตายเฮ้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 ยปุ๊บเปิด skill พระเอกโง่เชี่ยมึงต้องเจอกูละเดี๋ยวเดี๋ยวมึงต้องเจอกูละมึงต้องเจอกูละมึงเก่งนะฮะอย่างน้อยไอ้ลูกบอลเนี่ยควรโดนเลเซอร์แล้วระเบิดอะแม่งลำบากอืมลำบากกูโอเคโอเคเอาไว้เอาไว้เดี๋ยวเออเอออุ้ยเชี่ยขอมุมดีๆหน่อยมันไม่เด้งไปตามนั้นเหรอวะอ๋อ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 น้ำขาวยิงน้ำขาวเพิ่มยิงน้ำขาวเพิ่ม เดี๋ยวสะท้อนไปสะท้อนไปเออไม่โดนอุ๊ยโอ้โหเชี่ยใจเอาให้ได้เลยไอ้เหี้ยนี่มานี่มานี่ลงหลุมไปหลุมโพหลุมไหนกูไม่รู้อะลงไปเถอะวู้ <laughs> สนุกดีไหม <laughs> แม่งเครียดแต่ก็สนุกดีอืมไงละมึงสเต็ป เฮ้ยเฮ้ยกูไปแล้วเจอกันดาวอังคารเพื่อนเชี่ยอะไรมึงจริงโอ้โหน่าเกลียดมากเดี๋ยว อย่างมานี่มานี่ มานี่มานี่มึงลงมานี่มึงลงนี่เออลงไปนั่นแหละ ไม่ได้แรงแรงย้อยไม่ถึงอะ เฮ้ยเฮ้ยได้แล้วนี่ว่า เฮ้ยถึงแล้วถึงแล้วนี่ไงนี่ไงเออแล้วก็หล่นไปฝั่งนู้น เชี่ยหล่นแล้วถึงไหมวะเนี่ย เอากลัวอะไรกลัวเนี่ย อืม อืมเชี่ยยิงน่าเกลียดมาก เชี่ยมึงระเบิดเข้าหน้ามันดิ กูยังโดนสะเก็ดอีกเหรอวะ เออนั่นแหละแม่มึงไงมึงมานี่
Well, you bested me this time.
เก่งเหรอมึงเก่งนะเหรอฮะเก่งเหรอมึงลงไปนู่น
No, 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 wait, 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 wait.
น่ารำคาญนี่ฮะ อะไรอีก แม่งเป็น boss fight เหรอ เป็น boss fight น่ารำคาญมากอะ แม่ง อะไรข้างล่างวะ อะไรคืออะไรเลเซอร์คืออะไร โอ้ อย่างน้อยไอ้ลูกระเบิดนั้นโดนเลเซอร์ควรจะระเบิดอะไม่งั้นเราเสียเปรียบมากๆเลยเนี่ย โอเค ถือว่าเขาถือว่าให้เยี่ยมไปให้เยี่ยมไป แต่ว่าคนนี้แครอทแครอทนี่เราเล่น map ของเขามาเยอะละ ก็เล่นมาเยอะพอควรนะครับหลาย map อยู่ก็เอาไปเอาไป ถือว่าใจดีถือว่าใจดีเอาไป อืมโอเคมี map เยี่ยมได้ map ที่เล่นแล้วหัวหัวร้อนใน map แรกกันเนี่ย ไปไปถือว่าให้ดีไปนะฮะ อะไรเนี่ย Unreal Chamber ศูนย์สาม โดย Enterrock โอเค มาอีกสักแบบนึงนะฮะ คุณ <laughs> โคออป <laughs> โอ้ทำอะไรกันนี่ โอ้ สื่อสาร เอาจริง map ที่น่าปวดหัว ฮะ เออ ไอ map ที่น่าปวดหัวเนี่ยแม่งน่างุนงิดกว่าไอ map เมื่อกี้ที่มันมี boss fight อีก Stand อะไร The arrow sign Stand close the glass as possible โอเค มองตรงไปผ่านกระจก ยืนใกล้ได้มากที่สุด แล้วก็ ฮะ เอ้า ดีมาก คุณสามารถหันกลับมาได้แล้ว โดยใช้ Portal Frame อ๋อ เอ้า อ๋ออ๋ออ๋อ ต้องยืนใกล้กระจกนี่ไง ยืนใกล้กระจกแล้วจะกลับไปห้องห้องเมื่อกี้ แต่เราก็ยืนใกล้กระจกแล้วก็จะไปโผล่อีกห้องนี่ ไอ้เชี่ยล้ำลึกจังวะ การ reflect อะมิติกระจกอะ Doctor Strange อะ โอเค โอเค อันนี้ เลเซอร์ อ่ะ โอเค อ่า easy easy อันนี้ชิบหายกูแล้ว สมองกู ได้บล็อก อ่ะเยอะตรงนี้ อารมณ์เหมือนไม่ติดกระจกใน Silent Hill อะ Silent Hill ที่ว่าเข้ากระจกแล้วไปโผล่อีกโลกหนึ่งอะ ใช่เลยเนี่ย โอเคแล้วกลับไป โอ้โห อ้าว เอากลับไปติดกระจกไม่ได้เหรอวะ แซดว่ะ อ๋อต้องไว้ข้างบน โอเค โอเค แต่มันก็เอาผ่านมิติกระจกไม่ได้นะ ไม่สามารถจะผ่าน Mirror Dimension ได้อยังงั้นนะ แซดเลย อ่ะกลับมาโผล่ห้องเก่ากัน เดี๋ยว ห้องเก่าอยู่ไหนวะ หืม อ๋อ ห้องนี้ใช่ นี่นี่ โอ้ เอาเรื่องเลย อือฮึ ก่อนนี้มันให้แก้ puzzle อีกแล้วนะ สี่เหลี่ยมวงกลมอะไรทั้งหลายเลย แต่ต้องเอา cube มันให้ได้ด้วย โอเค มันยืนแป๊บนึงนะครับ ก็ถึงจะไปโผล่นั้นได้ ก็เหยียบกูได้แล้ววะ เหยียบนี่มันไปโผล่อะไร อ๋อ มันได้ puzzle ตัว X เหรอ โอเค อ้าว แล้วต้องเอา cube ไปทำอะไรอ่ะ อันนี้เราได้ puzzle ตวงแล้วก็คือ ไอ้รูปสามเหลี่ยม แล้วเราเอา cube ออกอ่ะ ออกก็ไม่ได้เนาะ มันต้องเชื่อมกัน เอาใหม่ดิ หืม อ๋อ ต้องเข้าด้านนี้นั้น <laughs> เข้าอีกด้านไม่ได้นะ เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค มันโหลดแบบเร็วแบบโหลดแบบแบบ real time อะแบบไม่รู้เรื่องเลยอะว่าเปลี่ยนแล้วอะ ก็ดีอะแบบนี้ทำดีไหม แต่สับสนนิดนึง เฮ้ยเราเป็นตัวกระจกอะ <laughs> เราเป็นตัวดำๆ ตัว character เงา โอเค เอาไงกับเลเซอร์ดีวะ ไม่ได้ กลับไปก่อน มันมันไม่ติดกระจกนะ reflect โคตรดีเลย อันนี้กดปุ่มจะได้ cube ตรงฝั่งนู้น จากโลกนู้น โอเค อันนี้เหยียบแล้วก็ได้ puzzle ตัวนี้ ต้องเอา cube ตรงนี้ออกมา แล้วกูจะเอา cube ยังไงวะ เอาไง ก็โดดเลเซอร์ไม่ได้ โอเค อ๋อมีลิฟต์ มีลิฟต์ป่ะ ตัว X ก็คือลิฟต์เหรอ ตัว X อยู่ไหนวะ ไม่ใช่ ไปเมติกระจกก่อน โอเค เฮ้ย ทำไม อ่า โอเค มาแล้ว <laughs> มันโหลดแบบโคตรดีอะ ยังไงต่อวะ ต้องเอา cube อะ แต่ cube ไปมิตินึงไม่ได้ เพราะว่า มันไม่มีพื้นขาว เออ ต้องทำอะไรสักอย่าง เดี๋ยว คือไม่รู้แล้วนะ แต่ต้องทำอะไรสักอย่างอะ ต้องทำอะไรให้ได้อะ อ่ะ ออกมานี่ก็คือไม่มีอะไร ลองกลับไปมิติกระจกดิ เอ้า ฮะ อ๋อ กลับไม่ได้ กล่องกลับไม่ได้ เออไว้ เอาใหม่ ขอยืนดีๆดิ โอเค กลับมาละ กล่องไม่กลับมาด้วย <laughs> อะไรวะ ต้องเอาเลเซอร์มาตรงนี้เลเซอร์ยิง ต้องทำให้เลเซอร์ยิง เอ้า หยิบได้ ก็หยิบได้วะอ๋อยิง ยิงไม่ได้ อ๋อ แต่หยิบได้ โอเค โอเค เฮ้ย เอาใหม่ดิ อ่า โอเค <laughs> มิติกระจก <laughs> โคตรหนุกเลย เดี๋ยว อันนี้ต้องสะท้อนเลเซอร์แน่ๆ มีกรอบอย่างเงี้ย แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ทำอย่างไร คิ้ว ต้องไว้ข้างบนถูกแล้วคิ้วอะ วันนี้คือจุดเริ่มต้นถูกแล้ว อ่ะ ได้เลย ได้สามเหลี่ยมใช่ไหม แล้วเรากลับไปดูสามเหลี่ยมฝั่งนู้นกัน ว่าสามเหลี่ยมฝั่งนู้นมันคืออะไร สามเหลี่ยมฝั่งนู้นก็คือ เลเซอร์ อ๋อ เลเซอร์ เลเซอร์ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เลเซอร์อะ เลเซอร์ต้องสะท้อน เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เลเซอร์ เอ้า อะไรนี่ เอ้า มีพื้นขาวนี่ เอ้า ก็เอาคิ้วกลับมาได้ดิ ถ้างั้นอะ เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว <laughs> อ้าว เสร็จกูสิ ไปไปแล้วกลับไปเอากันก่อนดีกว่า มานี่ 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 เออ ไปไปไป กลับ กลับมิติแล้วก่อน <laughs> กลับมิติโลกมนุษย์แล้วกัน เรียว เรียม ดิเมนชั่น กลับมากัน โอเค เอ้ย อันนี้ อันนี้มิติเดิมนี่หว่า ไม่ใช่ป่ะ อ๋อ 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 ถ้าเอาคิวทับในฝั่งนู้น ไอ้นี่จะหายไป ไอ้ม่านนี่ อ๋อ โอเค โอเค ไป ไป โอเค กลับมาละ อันนี้ถูกแล้ว อันนี้ไว้นะถูกแล้ว อย่าไปยุ่งกับมันเลย ไว้ ไว้เนี่ยแหละดีละ เพื่อให้มันทำให้ เดี๋ยว <laughs> กลับไปกลับมา ขอโทษท่านผู้ชมงงหน่อยนะ <laughs> โอเค อ่า นี่หายไป เหยียบปุ๊บได้อะไร ได้อะไรไม่รู้อ่ะ ต้องเอาคิ้วลงมาก่อน เอามาไงกูยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย แต่ แต่เราสามารถยิงไอ้นี่ไปได้ อ๋อ แล้วก็เออ แล้วกลับไปเอาคิ้วก็ ไป ไป ไปโผล่ไหนวะ โหนู่นใช่ไหม มันโดดไปเอาไม่ได้อะ ฮึบไม่ได้ไม่ได้ ถ้ายิงประตูก็ต้องกลับไปทำใหม่หมดเลย ต้องวางให้มันเป็นมินอะยิงเอาไม่ไม่ไม่ ต้องวางให้มันเป็นมินหน่อย อ่ามันมินมินแบบมานี้จะได้โดนหยิบได้ จากนั้นก็กลับไป เออว่ะกูว่ายิงคลิกขวาดิเนาะคลิกซ้ายปล่อยไว้เออแล้วก็ไปเอาคลิกขวากัน เออเนี่ยกลับมาแล้วอ่ะกดคลิกขวา เนี่ย เออ นะได้คิวแล้ว อ่ะเอาคิวมา ได้อะไรอะ อะไรไม่รู้คืออะไรอะ สี่เหลี่ยม และสี่เหลี่ยมของโลกนั้นคืออะไร อ๋อคือไอ้นี่ ไอ้นี่คืออะไร ตัว x ตัว x ของโลกนู้นคืออะไรวะ ต้องกลับต้องกลับไปโลกนู้นอีก <laughs> ตัว x ของโลกนู้นคืออะไร x ของโลกนู้นคือ ไอ้นี่ อ๋อ กูก็ต้องเอาคิ้วมาไอ้นี่อีกใช่ไหม <laughs> ได้ได้อ๋อแสดงต้องใช้คิ้วจากตรงนั้นก่อนนะครับ โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว เออเอาเอาคิ้วกลับไปก่อน เอาคิ้วกลับไปก่อน เอากลับไปที่เดิมเลย เอากลับไปก่อน อ่ะ เริ่มจากตรงนี้ก่อน ปิ้วปิ้ว ทับไว้ก่อน ทับไว้ก่อน ทับไว้ก่อนนะ แล้วก็กลับไปมิติเมื่อกี้ เอ่อ ขวา เอาคิ้วกลับมาทับ แล้วก็กลับไป เอ้ย อ๋อ ใช่ใช่ อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่มามามา เอาคิ้วกลับมา แล้วก็ทับ ใช่ไหม ตรงนู้นเปิด เปิดไหม โอเค เออ ไม่ได้ มันจะไม่เชื่อมมาดิ เชื่อแล้วกูต้องไปไงวะเนี่ย ไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยว มันเมื่อกี้มันมันทำได้เดี๋ยววะ เดี๋ยวนะ ออกไปนี่คือไม่ได้แล้ว ต้องไปวนใหม่ แล้วเหยียบก็คือกลับไปไม่ได้ด้วย อืม เพราะไอ้นี่มันเชื่อมกับมิตินี้ใช่ไหม ถ้ายิงอีกประตูหนึ่งก็ ก็ต้องยิงคลิกซ้ายเนาะ ก็ ก็เป็น ซ้ายอ่ะ แล้วก็เอาคิ้วห้าเนี่ยมาใส่ตรงนี้อ่ะ อ๋อ โอ้ สมองกูทำงานแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้แข็งแกร่งแบบ อืม ไอ้ยาสอบคณิตศาสตร์กูยังไม่เคยฉลาดขนาดนี้มาก่อนเลย สอบคณิตศาสตร์มันได้เกรดหนึ่ง <laughs> อ่า อันนี้ก็ พอเราได้งี้ปุ๊บ เราสามารถ ไปทำเลเซอร์ได้แล้ว แล้วก็ให้มันสะท้อนเข้าตรงนี้ไป แล้วเราก็ไปกด โอเค อ่ะ ไว้ตรงประมาณ ตรงนี้ โอเค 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 ทีนี้เราก็ไปอีกมิติได้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว ที่เราเรากดคิ้วใหม่ก็ได้ กดคิ้วใหม่ได้ละ ไม่ต้องใช้ตรงเนี้ย อ้าว ไม่ไปวะ เออ มา แล้วก็เอา เอาคิ้วไปทับตรงนี้เพื่อเอาเลเซอร์ โอเค ไป อ่ะ เลเซอร์เปิด โอเค อ่า โอเค ได้เลเซอร์ สองอันเลย โอเค กลับไปมิตินู้น ไม่ไปวะ <laughs> โอเค กลับมาละ แล้ว อ้าว ผมยังไม่ไปอีกเว้ย <laughs> โอ้ย เฮ้ย ไม่ไปวะ เนอะ ไม่ให้กูกลับแล้วอะ <laughs> ไม่ให้กูกลับแล้วอะ อ๋อ จริงๆมันมันเดินไปได้นี่หว่าเนาะ เข้าประตูก็ได้นี่หว่า เออ แล้วกูจะ เออเนาะ เฮ้ย ได้เหรอวะ ไม่ได้ดิ เชื่อมันไม่ตีเดียวกัน เดี๋ยว อื้อหือ กูอยากกลับมิติกู เฮ้ย กลับไม่ได้อะ โอ้ เจ็บ กูต้องทำไงเนี่ย กูกลับมิติตัวเองไม่ได้ ชิบหายละ ท่าน <laughs> ผู้ชมกลับมิติตัวเองไม่ได้ มิติแห่งความจริง <laughs> เดี๋ยวดังนั้นเราก็ เดี๋ยวนะสักครู่ อ่า โอเค กลับไปมิติกัน อ๋อ ดู อ๋อ มันไม่สะท้อนมานี่หว่า อ้าว กลับมาแล้ว โอเค เราต้อง เราต้องเอา คิ้วกลับมาที่เดิม คิ้ว เอาคิ้วกลับมาตรงนี้ โอเค เอ่อ เดี๋ยว กูเอาคิ้วทับไปแล้วมันไม่หายวะ เมื่อกี้กูเอาคิ้วไปไงวะ เดี๋ยว เอ่อ เดี๋ยวเลเซอร์โดนแล้วมันได้อะไรอยากรู้อะต้องกลับไปให้ได้อะ ไม่กลับวะ ไม่กลับอ่ะเอ้ากลับมาละอะไรวะ แล้วแล้วไม่เลเซอร์มันโดนแล้วมันได้ มันได้โอกับไอ้นั่นใช่ไหม เอ้า เอ้าแล้วที่เหลือ เอ้า อ๋อคือมันคือมันมันแก้ไปแล้วใช่ไหมอ๋อ คือไอ้พวกนี้ก็คือ X นี่คืออาจจะได้เป็นบันไดหรือไม่ก็ได้เป็นไอ้ไอ้นี่หายไป อ๋อโอเค เชี่ยปวดหัวอีก <laughs> คือมันเอาแค่เลเซอร์มาจ่อเพื่อประตูเปิดโอเค อืมโอเครู้เรื่อง มาเลยมาเลยบายบายเพื่อนไปละ โอ้ โอเค เป็น map ที่ดีขอ add ไปในเวิร์กช็อปตัวเองแล้วกันนะครับเผื่ออยากเล่น <sighs> ปวดหัวปวดหัวมากๆปวดหัวสุดไปเลย <laughs> โอเคเราพอแค่นี้ก่อนแล้วกันครับพอแค่นี้ก่อน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับผมเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ